Get down like.
อย่าลืมโดเนทด้วยนะครับ นะ มา แค่นี้ไปแล้ว
ก็โอเคครับมาอยู่ผมป้อมเพชร EP1 วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Free Fire ทำไมเมื่อกี้ผมเงียบไปก็เพราะ เสียงรถเขาผ่านไปเมื่อกี้ ตอนนี้ผมก็เวล18แล้ว เร็วๆ14อัน อันนี้ผมจะเก็บไว้สร้างบ้านนะ เหมือนได้ยินเสียงซอมบี้18เวลได้ไหมวะดาบ เอ้ย สวยพี่สวย <laughs> สวยพี่สวย รถผ่านไป รถผ่านไปแล้วนี่ตรงนี้ผมก็ทำเพิ่ม และตรงนี้ผมก็ตัดตรงนี้ออกมันเป็นอะไรวะต้นไม้ใหญ่ๆเดี๋ยวให้รถผ่านไปก่อนนะ รถนี่มาโคตรเยอะเลย รีบผ่านไปหน่อยเฮ้ย เข้าผ่านไปแล้วตรงนี้ผมก็ตัดออก แล้วต้นไม้อยู่ตรงนี้นี่อยู่ตรงนี้นี่อีกต้นหนึ่งผมก็ตัดออก ไอ้ตรงนี้ผมก็สร้างบ้านดินใหม่ ผมสร้างเป็นด้วยดิน ผมสร้างเมื่อกี้เลยนี่ขนาดดูดินดิ ยังครบยังไม่เสร็จเลย เดี๋ยวไปดูด้านหลัง เสียงอะไรครับเนี่ยนี่ตรงนี้ก็เพิ่งทำเมื่อกี้ แล้วก็น้ำ infinity เดี๋ยว คันหู ผมจะไป เอา ซีดเอาได้หนึ่งเอาไปปัก ตรงนี้ก่อน นี่ มีซีดอีกไหมวะ ยำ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  อร่อย อร่อย อันนี้ของมันก็จะเริ่มน้อยไม่รู้ว่าตรงอันนี้นี่ไม่รู้ว่า มันน่าจะบักนะ มันก็บักมาหลาย ไม่ใช่ชั่วโมงหรอกมันก็บัก มาหลายวันแหละ นี่ผมก็ทำเขาพูดว่าดินอะไรวะไม่รู้เหมือนกัน รถนี่ก็มาโคตรหลายคันเลย ให้รถผ่านไปก่อนนะ โอ้โห เราก็จะมาปลูกไว้นะพี่น้อง ว้าว ไปปลูกหลังบ้านด้วย ทำไมผมถึงสร้างบ้านหลังนี้ก็เพราะ ผมก็สร้างให้มันสวยโอ้ย บอกว่าบ่ทอง ยังบอกอีก ผมสร้างไว้สวยๆนะ ให้แบบสวยๆ ไม่รู้ว่าสร้างทำไม สร้างไปก็ทำให้เครื่องแหลกเหมือนเดิม โคตรห่วย อันนี้ผมก็ เอา กระจกเอา ไว้ เราก็จะทำเป็นกระจกเรียบโอ้ ได้เยอะขึ้นกันอยู่ตัวนี้เฮ้ย48อันเป็นบล็อก ใหญ่ของกระจก48อันของกระจกบานใหญ่ แล้วเราเอามาครับ กลายเป็น64อัน2กองเลยว่ะโอ้ โหดเกินครับพี่น้อง เราก็จะเอามาใส่นะครับพี่น้อง มือมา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 ฮะบางผิด อันนี้มีนุ่มนวลอยู่ ขูด ขูดขูดเลยดีฮะ สวยครับพี่น้อง สวยครับพี่น้อง น่าจะได้แล้วผมจะหาเตียง สวยๆมาใส่นะ อ้าวเฮ้ยสวย อยู่ในบ้านผมก็วางแค่โต๊ะครับตัวเดียว เดี๋ยวไปหาคนแก่มาทำ โอ้ของอยู่ในตัวคนน้อยเลย รถนี่ก็มากันเยอะจุง มือ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแบบ เดี๋ยวออกจากนี่ก่อน ใช่คลิปนี้ก็จะ วันนี้วันที่ โอ้วันนี้วันอะไร วันเสาร์ผมก็เพิ่งลงคลิป Minecraft ไป อันนี้น่าจะลง วันพุธนะ เราจะเอาอะไรไปทำดีวะ เอาลองสีฟ้าไป เอาจาก2เตียงพอ รถนี่ก็มากันเยอะจัง ผ่านไปสักทีไม่คันแล้ว อะไรครับเนี่ยเขาพูดอะไรครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปเอาไม้นะ ตอนนี้ทรัพยากรเราแบบล้นหลาล้นหลา นะพี่น้อง พูดแต่พี่น้องแล้วผมนี่ ตอนผมเล่นกับเพื่อนผมก็ยังพูดว่าพี่น้องเลย เอาอันนี้เอามา ดูด้านล่าง ก็น่าจะเก็บได้ไม้มา6อันดิ ก็โอเคครับอ่ะมาแล้ว มีอะไรโอ้มีคน เมื่อกี้มีคนเอิ้นผมนะครับ นี่ไม่รู้ว่ามันจะกลายเป็นอะไรนะอันสีเขียวอันนี้มันก็กลายเป็นหน้า creeper ผมก็ลงอะไรวะ resource pack ผมก็ลงแต่โดนแล้ว น่าเนาะ น่าเนาะ มือมาปึ๊บ ว้าวแล้วก็มาวาง กระตุก เราจะวางไว้มุมนี้แล้วเฮ้ยสวยว่ะ สวยครับสวย เอาเตาแล้วก็โต๊ะคราบ เราจะใช้ไม้ขาวเพื่อสร้างโต๊ะ ไม่ใช่ดิไม่ใช่โต๊ะครับ กล่อง ไม่รู้ว่ามีกล่องไหม ได้เท่าไหร่ได้33ไม้ขาวสวยมีอยู่ อันกระจกแล้วก็เก็บไว้ ตัวอะไรกัดขาวะเนี่ย กล่องดีฮะ แล้วก็หิน นะพี่น้องเอามา ทำสองอันเลย ได้สองอันพอดี อ้าวเฮ้ย ไม่ได้หรอก ได้ปะ ว้าว นอนก่อนนอนก่อน นอนก่อนนะ ดูชุดก่อนแป๊บ ว้าวใกล้จะพังแล้ว มันก็ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งอะ โยนกางเกงออกทำไมล่ะ กินอาหาร อร่อยอร่อย <laughs> ทำไมผมถึงชอบพูดว่าอร่อยอร่อย โชเร่ก็มาว่ะ สไตล์โชเร่ก็มา เราจะทำอะไรดี ปึ๊บปั๊บ แล้วเราก็มาวางไว้ตรงนี้ปึ๊บปั๊บ เราก็มีขวานที่ใกล้จะพังแล้วนะ เราดูต้นไม้ก่อนว่าอันไหนมันติดกันหรือไม่ติดกันอันใบไม้ มันติดกันถ้าใบไม้มันติดกันนี่มันก็จะเป็นแบบนี้นี่ เป็นแบบนี้ ถ้าใบไม้ติดกันอันนี้ผมก็ ตอนแรกมันก็มีต้นไม้อยู่แถวนี้เนาะนี่แหละผมก็ ใช้ที่ตัด อะไรวะตัดใบไม้ผมก็ตัดเรียบออกผมไม่ได้ตัดอันนี้ออกนี่ อันนี้ผมก็จะมาตัดออกเลย นี่ สวยฮะสวยฮะ ไม้อันนี้เราก็จะเอาไปทำเป็นประโยชน์ ข้ามให้หมดเลย เราจะทำอะไรดีประตู เอาประตูไม่เบิร์ดนี่แหละ สวยฮะพี่ ประตูคราบมาอีกหน้า มาจากสองอัน คาบไว้มุมตรงนี้นะ เพื่อเดินเข้ามาแล้วก็แบบนี้ แบบนี้เดินมา ปึ๊บ แล้วก็เปิดประตู ปึ๊บแล้วก็ หันมุมมาแบบ ฟึบปึ๊บแล้วก็กดเข้าเลย เข้าใจไหม เราไปเอา กระดูก เฮ้ยไม่ดีกว่าว่ะ เก็บผลไม้ โอ้ไม่ใช่ผลไม้หรอก เก็บผลผลิต ที่เราปลูกไว้นี่แหละมันชอบบักตอนผมปลูกต้นไม้ ตอนผมปลูก ข้าวมันก็แบบผมก็ทำแบบนี้ฟื้มันก็บักอ่ะ อันนี้ผมไม่ได้ตัดต่อนะดูจากเวลาเมื่อกี้ก็ได้ ผมขอไม่ย้อน ภาพกลับไปดูให้นะเพราะ ขี้เกียจตัด <laughs> นี่ ได้แค่2 อัน อันนี้เราก็เก็บไว้ เฮ้ย สวยฮะสวย24 อันก็พอได้เดี๋ยว มือ เอามาดิโอ้สีโคตรเยอะเลย64 กิกโอ้โหมันติดล่ะ ทำไมสาเหตุผมถึงพูดว่า64 กิกก็เพราะ ตอนนั้นเพื่อนถามว่าผมใส่ SD card เท่าไหร่ SD card ทุกคนก็ต้องรู้อยู่แล้วนะ นั่นแหละผมก็บอกว่า64 กิกแล้ววันนี้ผมก็ติด ปากมาเลยอ่ะ อันนี้ผมพูดเรื่องจริงนะเฮ้ยอย่า มือมามือมา ปืบ จุกกรู เนี่ยมันจะไม่พอ นี่ ไม่ โอ้ยคันหูขอเวลาคันหูแป๊บ สวยพี่สวย ชื่อ เอานี่ก่อน เสียงอะไรครับเนี่ย อันนี้เราก็จะปลูกให้มันสวยงามนะ พอไม่พอเอ้ยขาดอันหนึ่งเว้ย เขาได้แค่2 อันเอ้ย เอ้ยสวยพอเฉย พอเฉยนะฮะ แล้วเราก็จะวาง ผงกระดูก ลงไป นะเหมือนได้ยิน เสียงสเกลลิตัน นะ มือลวงอีก ไหนผีบ้าวสเกลลิตัน ไอ้ขาเนี่ย เดี๋ยวเอาอันนี้ไปเก็บ ในกล้อง อันคร่าว เมื่อกี้เสียงอะไรวะเสียงแบบ แต่ว่ามันเป็นเสียง MBC เสียงอะไรครับเนี่ย เดี๋ยว ผมต้องหาเป็นอะไรสาระที่ผมแบบ ผมต้องแคปรูปนี่แปลว่าอันบ้านหลังนี้ผมก็สร้างแล้วนะผมก็เอากระจกมาเพิ่มแล้วผมก็สร้างอะไรเพิ่มเติมด้วยนะ คลิปนี้ไม่ใช่คลิปคลิปเบ็ดนะ มันเขาเรียกว่าอะไรคลิปเบ็ด จักอะไรนั่นแหละผมก็ไม่รู้ คลิปเบ็ด คลิก เบ็ดใช่คลิกเบ็ด มันก็คือแบบ เดี๋ยวให้รูปผ่านไปก่อน มันก็คือแบบ อะไรวะ แบบ เดี๋ยว ที่เราแบบ ทำปกคลิปไม่เหมือนเลยแบบ คลิป ในช่องโอ้ในคลิปเราเลยมันแบบ นั่นแหละตามนั่นแหละหรือให้ผมพูดใหม่ มันก็แบบ คลิปเราโอ้หน้าปกคลิปเรามันเป็นแบบ ประตูเนเธอร์ นั้น เราก็ถ่ายรูปเราแล้วก็เป็นทำ เป็นปกคลิปแล้ววันนี้ อยู่ในคลิปเราแต่ว่ามันแบบเรามาสร้างบ้านอันนะ อันนี้นี่ มันไม่ตรงกันนะคลิกเบ็ดนั่นแหละ อ่ะ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะ มาแบบสั้นๆ easy easy epic เดี๋ยวนะ ทำไมมือมันชอบ กดไม่โดนมา ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ คนละ1ไลค์กันด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์ก็อย่าลืม กด Subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างปุ่มติดตามนะครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มาแค่นี้แหละ วันนี้ก็จะพิเศษหน่อยน่าจะ17 นาทีก็ไม่ลงเหมือนกันนะพี่น้อง คนลาววันนี้น่าจะแบบ ไม่เพิ่มความเร็วคลิปเพราะทุกคลิปผมก็จะเพิ่มความเร็วประมาณ 2% แต่คลิปนี้ผมไม่เพิ่มก็เพราะมันไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่นะ ไปละ ไปละจุกู
Get down like.